มองกล้อง ไปเลย เดินต่อไป อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เวลาเขานั่งไปทำงานอ่ะ เขาจะนั่งเฮลิคอปเตอร์ ไปทำงานแบบนี้ เนี่ย เวลานั่งเฮลิคอปเตอร์เสียงเป็นอย่างนี้เลยลูก แล้วก็เห็นวิวเป็นหน้าต่าง เห็นไหมเหมือนนั่งเฮลิคอปเตอร์จริงๆเลย
แม่ถึงแล้ว
ไปออกไป นั่งเฮลิคอปเตอร์ เข้าไปในท่าน้ำท่าเรือ
นี่ไง
เดินดีๆนี่ไงลูก นี่ เวลาแพรไปทำงานแพรก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปแบบนี้
ถึงแล้วเหรอเนี้ย เมื่อกี้เราออกจากเครื่องบินตรงนั้นใช่ไหม
นั่นไง ตึกไดโนเสาร์อยู่นู่นยังเห็นไหม เห็นไดโนเสาร์ตัวนั้นไหมอยู่ข้างหน้าน่ะ
แม่เราออกจากเครื่องบินเมื่อกี้แล้วเหรอ
ใช่ อืม โอ้ มีสไลเดอร์ให้เด็กเล่นด้วย ไปไกลขึ้นไปสิ แล้วก็ลงมา ไปขึ้นบันไดไปก่อน ขึ้นบันไดแล้วก็ลงมานะลูก
น้อง
กายทำไมไม่ลงมาล่ะลูก ฮะ ทำไม เสียว
หมวกหมวกแล้วหมวกตกน้ำอ่ะ
อ่า ให้แม่ถือให้ก็ได้หมวกอ่ะ ขึ้นไปไหมล่ะ
มา ไม่ต่างจากนี้ใช่ไหม
เออ มันไม่เห็นน่ากลัวเลย ไป อุ้ย มีคนอยู่ข้างบนด้วย อุ้ยนี่ไงเรือเรือสำรองเรือชูชีพ ยกขึ้นไหมล่ะ ถ้ายกขึ้นให้เลยหนึ่งร้อยล้าน <laughs> ทำงานเหรอครับ อืม นายเก่งมากเลยเรียนมาใช่ไหม <laughs>
ไฟไหม้
เฝ้าเมา
ไม่ร้อน
ร้อนไหม
ให้จับดูร้อนจริง
ไม่เอาไม่กลัวร้อน เฮ้ย ดูดูรถสมัยก่อนดิ รถไฟ